ขอจงขอจอด้วยนะคะ
เอาว่ะเดินมาขายของกูเสียจังเลยอ่ะ
ละ10 บาทไปได้100 บาทรสชาตินั่งกันไม่เปลี่ยนตาโนนี่ก็แถมแบบดูได้ครับอาเยอะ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 สแกนได้ครับอาเยอะเยอะเยอะครับพี่สวัสดีครับขอจงขอจอฝากกดใจส้มข้างบนด้วยนะคะพี่
กูรั่วเลยเฮียกูรั่วเลย
อร่อยให้พี่ซื้อเดี๋ยวผมกระโดดน้ำโชว์เลยพี่
เอ้ยซื้อเลยทั้งนั้น
ซื้อกี่เอ้ยเดี๋ยว มึงนี่มันใจถึงจริงๆเลยวะ มันเท่าไหร่อ่ะ
100
100พี่สุดหล่อ
กูให้200เลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่
มึงโดดนะ
โอเค
พูดเล่นพูดเล่นพี่พูดเล่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยมันเอาอะเนี่ยไอ้นี่มันเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ยหนุ่มมันหมาน
100
100พี่สุดหล่อ
กูให้200เลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่
มึงโดดนะ
โอเค100 บาทครับ
เอาห่อเนี่ย100 บาท
ขอบคุณครับพี่
กูยังไม่ได้ตอบไม่ได้ซื้อเลยห่ออะไรเนี่ย
ห่อละ100 บาทครับ
เอาหมดเนี่ย ได้กี่ชิ้นเนี่ย
12ครับพี่
ไอ้ชิ้นน้ำลาย
โอ้คนเสียงดังก็ต้องน้ำลายกระเซ็นอยู่แล้วพี่
เฮ้ยชีวิตกูต้องเจออะไรแปลกๆทุกวันเลยวะ
อันนี้คือเท่าไหร่นะ
วันละ10 บาทแพ็คละ100 บาทครับ อร่อยให้พี่ซื้อเดี๋ยวผมกระโดดน้ำโชว์เลยพี่
เอ้ยซื้อเลยทั้งนั้น
ซื้อกี่เอ้ยเดี๋ยว มึงนี่มันใจถึงจริงๆเลยวะ
100
100พี่สุดหล่อ
กูให้200เลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่
มึงโดดนะ
โอเค
พูดเล่นพูดเล่นพี่พูดเล่น
ขอบคุณครับ
ไอ้ที่มันเอาอะเนี่ยไอ้นี่มันเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ยหนุ่มมันหมาน
ได้อีกแล้วเหรอ
สาหร่ายครับพี่ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ซียูพ่อหนุ่ม
จับมือหน่อย
ซื้อแล้ว
เฮ้ยโด
ผ่านไปผ่านมา
จับมือจริงเลย
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเด็กแม่งจ้าบว่ะจ้าบเด็กแม่งจ้าบจริง อันนี้เลยสาหร่ายห่อละ100 บาทนะ ในห่อเนี่ยมีทั้งหมด 12 ชิ้น ใครมาหาดวอนบางแสนจะเห็นเด็กแก๊งนี้อุดหนุนช่วยหน่อย เออสนับสนุนกันไปเผื่อน้องมันได้เฟี้ยวขึ้น <laughs> กล้าทำมาหากินผมโคตรชอบเลย ผมให้ไป2ชอบมากชอบมาก ฝากอุดหนุนด้วยนะ
ขอยันมหาอุดดิ
นี่ได้ยันมหาอุดด้วย เออเทียบเลย <laughs> ฝากเลยนะกำลัง stream อยู่เลยหรือไลฟ์สดอยู่อะเนี่ยกล้องยังอยู่นี่เลยเนี่ย เออ สักพักหนึ่งกระโดดมาจ้อจ้อจ้องงไปหมดเลยกูงงหมดเลย